สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวก็จะพาทุกคนไปรู้จักฮิสตันบูลของประเทศ ตุรกีนะคะ ความเป็นมาและประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างไรนั้นมารับฟังได้เลยค่ะ ฮิสตันบูลเดิมชื่อคอนสแตนติโนเปิล เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศตุรกีและทวีปยุโรป นับรวมเขตเมืองฝั่งเอเชียเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประเทศตุรกี ฮิสตันบูลเป็นเมืองเชื่อมทวีป ยูเรเชีย โดยตั้งระหว่างช่องแคบบอสฟอรัส ซึ่งแยกยุโรปและเอเชีย ระหว่างทะเลมาร์มารา และทะเลดำ เมืองฮิสตันบูลมีชื่อเสียงทางด้านศูนย์การค้าและประวัติศาสตร์ของฝั่งยุโรปประมาณ1 ใน 3ของประชากร อาศัยอยู่ ทางอาโตเลียหรือฝั่งทวีปเอเชีย โดยมีประชากรทั้งหมดประมาณ 15 ล้านคน ฮิสตันบูลเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยจัดว่าเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก และเป็นเมืองในยุโรปที่ใหญ่ที่สุด เมืองเป็นศูนย์ทางการปกครอง ของ เทศบาลนครฮิสตันบูล ฮิสตันบูลถือว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างซีกโลกตะวันออก และ ซีกโลกตะวันตก ตำแหน่งของเมืองถูกปรากฏบนหน้าประวัติศาสตร์ ทั้งบนเส้นทาง ใหม่ เส้นทางผ่านของรถไฟไปยังยุโรปตะวันออกกลาง และเป็นเพียงทาง เดินทางทะเลทางเดียวที่จะข้ามระหว่างทะเลดำและทะเล เมดิเตอร์เรเนียน ในปี 2558 นักท่องเที่ยวต่างชาติราว 12.56 ล้านคน ได้เดินทางมายัง ฮิสตันบูลและ 5 ปีหลังจากนั้น รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมยุโรป ซึ่งทำให้ฮิสตันบูลเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับที่ 5 ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก แหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของเมืองคือศูนย์กลางประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก องค์การยูเนสโกและศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและความบันเทิงของเมืองตั้งอยู่ในเขต ฮิสตันบูลถือว่าเป็นเมืองระดับโลก อิสตันบูลเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่จำนวนมากของประเทศ รวมถึงสื่อและการเงินมากกว่า 1 ใน 4 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศตุรกี ด้วยความหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นฟูและขยายตัวเมืองมากขึ้น ฮิสตันบูลจึงเสนอสำหรับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนถึง 5 ครั้งในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา เป็นยังไงกันบ้างคะ ประเทศตุรกีฮิสตันบูล หากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ